รั้วเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยตรงเนี้ยแยกออกนะครับสามารถเอามือเนี่ยสอดเข้าไปได้เลยสองฝั่งเลยคุณผู้ชม สามารถเอามือสอดเข้าไปได้เลย คือมันเป็นโพรงอ่ะพอมันเป็นโพรงเนี่ยนะครับมันก็มีรอยแตกร้าวมีรอยแยก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำการฉาบและเก็บงานให้แล้ว แต่ถามว่าในอนาคตเนี่ยมันจะแยกมันจะเป็นรูมันจะเป็นโพรงไหมผมตอบให้เลยว่าเป็นอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน The Connect Up 3 วงแหวนบางแค หลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ The Connect Up 3 นะครับ เป็นโครงการของพฤกษาคุณผู้ชม ซึ่งข้างๆกันเนี่ยมีหมู่บ้าน The Plant อยู่ด้วยนะ โครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮม 3 ชั้นคุณผู้ชม ซึ่ง Connect Up 3 เลยนะครับ ปกติถ้า The Connect เนี่ยก็จะมี 2 ชั้นนะ ถ้า Up 3 เนี่ยผมเพิ่งรู้นะเขามี 3 ชั้นด้วยนะครับ โครงการนี้เราเพิ่งได้เข้ามาทำเป็นหลังแรกคุณผู้ชม ซึ่งหลังแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าในโครงการเนี่ยเขาขายเสร็จไปหมดแล้วแหละ แล้วก็ต่อเติมไปเสร็จหมดแล้วนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเวลาอยู่ไปนานๆเนี่ยนะครับ ตัวบ้านมันก็ทรุดโทรมตามอายุอานามเนาะ แล้วก็โดยส่วนมากเลยคุณผู้ชม พื้นบ้านมักจะทรุดนะครับ เมื่อพื้นบ้านทรุดเนี่ยเราต้องดูว่ามันทรุดจุดไหน อย่างบ้านหลังนี้เนี่ย เป็นปกติเลยคุณผู้ชมทรุดในส่วนของพื้นที่ on ground นะครับ เอาง่ายๆเลยว่าพื้น on ground หมายความว่าพื้นที่ไม่ได้มีเสาเข็ม ที่โครงการเขาแค่เทพื้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นลานจอดรถให้ โดยส่วนมากแล้วนะครับ ปัญหาของที่เจอบ่อยๆ ก็คือ ถ้าสำหรับทาวน์โฮมนะ ก็จะเป็นโรงจอดรถหน้าบ้านทรุด แล้วก็ทาวน์โฮมหลังมุม จะเป็นในส่วนของพื้นที่ด้านข้างทรุด คล้ายๆกับบ้านเดี่ยวเลยนะครับ มันก็จะเป็นโพรงบริเวณข้างบ้าน ถ้าบ้านเดี่ยวเนี่ยจะเป็นโพรงรอบบ้านเลยคุณผู้ชม บ้านเดี่ยว บ้านแฝด อะไรก็แล้วแต่ที่มีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยนะครับ พื้นเนี่ยก็จะทรุดไปถ้าไม่ได้มีเสาเข็มเนาะ อย่างหลังนี้ก็เหมือนกัน หน้าบ้านเนี่ยพื้นทรุด พอทรุดเสร็จมันจะเกิดปัญหาตามมานะครับ ก็ปัญหาเอาง่ายๆเลยว่าเมื่อพื้นทรุดเนี่ยเวลาคุณจะขับรถขึ้นไปด้านบนเนี่ย คุณก็จะ เห็นว่ามันต่างระดับกัน ไอ้ตรงต่างระดับนี่แหละ มันก็จะเป็น curve ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3 เซน 5 เซน หรือนานๆไป 10 เซน หรือแม้กระทั่งบางท่านเนี่ยปูกระเบื้องนะครับ พอปูกระเบื้องเสร็จนะ เมื่อพื้นมันต่างระดับกันเนี่ย คุณก็ต้องขับรถขึ้นไป กระเบื้องพวกนี้อาจจะแทงยางคุณได้นะครับอยู่ไปนานๆเนี่ยมันก็มีแตกมีบิ่นนะครับไอ้ตรงที่แตกที่บิ่นเนี่ยมันก็จะแหลมแหลมก็จะแทงยาง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเจอปัญหาเหล่านี้มันก็แก้ไขโดยการที่จะ ทำฐานรากใหม่ ถ้างบประมาณเยอะหน่อยแบบหลังเนี้ยทำฐานรากใหม่เลย แต่ถ้างบประมาณน้อย แล้วคุณปูกระเบื้องไปแล้ว แบบนี้จะแก้ยาก ผมแนะนำว่าให้รื้อกระเบื้องออกแล้วก็ทำการเทพื้นปรับใหม่ ปรับไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหยุด แต่ส่วนมากแล้วมันจะไม่หยุดคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณอยากให้มันดีเลย หายห่วงเลย แล้วก็ระยะยาวก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก ไม่ต้องมาแก้ปัญหาอีกทำแบบนี้จบแน่นอนนะครับ บ้านหลังนี้เดิมทีเนี่ยเขามีหลังคาหน้าบ้านอยู่แล้วนะ แล้วก็มีพื้นโรงจอดรถอยู่แล้ว แล้วก็ตัวบ้านก็ปูด้วยหินกาบด้วย ตัวบ้านเนี่ยในส่วนของผนังเนี่ยนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ย ท่านปูด้วยหินกาบ หินกาบในนี้คือเขาเอาปูนกาวคุณผู้ชมไปติดกับผนังนะครับ ก็คือใช้ปูนกาวเป็นตัวติดเนาะ แล้วก็ตัวหินกาบเนี่ยคล้ายๆแผ่นกระเบื้องนี่แหละ แต่เป็นแผ่นกระเบื้องที่มีชิ้นเล็ก แล้วก็มี texture แบบคล้ายๆหิน ซึ่งตรงนี้เวลาติดหินกาบแล้วเนี่ย ผนังพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าจะต้องทำการสกัดเพื่อที่จะทำให้มันเกิด texture พอทำการสกัดเสร็จเนี่ยคุณก็ต้องเอาปูนกาวเนี่ยแปะแล้วก็หินกาบแปะแล้วก็เรียง มันก็จะสวยมันก็จะดูดีนะครับ แต่เจ้าตัวหินกาบเนี่ยมันก็มีน้ำหนักของตัวมันเอง น้ำหนักในที่นี้หมายความว่าเมื่อคุณแปะเยอะแล้วเนี่ยผนังที่รับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเสี่ยง ถ้าผนังตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีฐานรากหรือไม่ได้มีเสาเข็มนะครับ อย่างตัวบ้านตรงนี้มีเสาเข็ม ตรงนี้มีเสาเข็มแน่นอน ผลกระทบที่จะทำให้ตัวบ้านทรุดเนี่ยสำหรับหินกาบผมว่าน้อยมาก แทบจะไม่มีเลย แต่ในส่วนของที่ไม่ได้มีเสาเข็มหรือเสาเข็มสั้นก็คือในส่วนของรั้วคุณผู้ชม รั้วเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยตรงเนี้ยแยกออกนะครับสามารถเอามือเนี่ยสอดเข้าไปได้เลยสองฝั่งเลยคุณผู้ชม สามารถเอามือสอดเข้าไปได้เลย คือมันเป็นโพรงอ่ะพอมันเป็นโพรงเนี่ยนะครับมันก็มีรอยแตกร้าวมีรอยแยก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำการฉาบและเก็บงานให้แล้ว แต่ถามว่าในอนาคตเนี่ยมันจะแยกมันจะเป็นรูมันจะเป็นโพรงไหมผมตอบให้เลยว่าเป็นอย่างแน่นอนนะครับอนาคตก็คือตรงนี้มันก็จะร้าวเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วมันก็จะแยกเหมือนเดิม เพราะว่าเสาเข็มที่ใช้เนี่ยมันเป็นเสาเข็มที่มีความลึกแค่ประมาณ 3 เมตร เต็มที่ก็ 6 เมตร ซึ่งต่างจากตัวบ้านเนี่ย18ถึง21 เมตรนะครับดังนั้น ในส่วนของตัวบ้านคุณกังวลไปหมดกังวลไปได้เลยว่ามันจะทรุดมันจะมีปัญหาถ้าติดหินกาบผมว่าแทบไม่มี แต่ในส่วนของรั้วเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปติดนะ ถ้ารั้วเนี่ยไปติดหินกาบเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตรงที่ว่า น้ำหนัก ก็เยอะขึ้นเนาะแล้วก็เสาเข็มก็สั้นอยู่แล้ว มันก็เพิ่มการทรุดตัวไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ทั้งสองฝั่งเลย ก็ทำการ skim ผนังให้นะครับ skim ผนังเก็บงานให้แล้วเดี๋ยวท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะมาทาสีอีกทีหนึ่งสังเกตว่าด่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับงานด่างๆ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะเรา skim แล้วเราก็ขัดแล้วนะครับก็แค่ทารองพื้นแล้วก็ทาสีก็สามารถได้บ้านที่ใหม่แล้วนะครับอันนี้คืออันดับแรกเลยที่ของการทรุดตัวตัวบ้านไม่ทรุดแต่รั้วทรุด คุณผู้ชมตามผมนะ ทีนี้ต่อมาพื้นจะสังเกตได้ง่ายๆว่าจะมีทั้งหมด2 step step แรกเนี่ยก็จะเป็น step ของ terrace นะครับ terrace เนี่ยเวลาเดินออกจากตัวบ้านมาเนี่ยประมาณ 1 เมตรตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในฐานรากของตัวบ้าน ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาจะทำคานยื่นออกมาให้นะครับเป็น cantilever เนาะยื่นออกมาจาก คานของตัวบ้านยื่นออกมาจาก footing นะครับระบบฐานรากเป็นระบบฐานรากเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยพื้น terrace ตรงนี้ประมาณ 1 เมตรเนี่ยจะไม่ทรุด แต่จะมาทรุดตรงนี้คุณผู้ชมนี่ จะมาทรุดตรงรอยแยกที่เป็น on ground นะครับ เราก็ทำการปรับใหม่นะครับ โดยการรื้อของเก่าออกนะคุณผู้ชมก็คือเดิมทีเนี่ยต่อเติมโรงรถไปแล้ว ต่อเติมหลังคาไปแล้ว แล้วก็รื้อหลังคาออกรื้อโรงจอดรถออก แล้วก็ทำการลงเสาเข็มนะครับ ซึ่งเสาเข็มที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ ไอ22 จะลงทั้งหมด 4 จุดนะครับ4 จุดก็คือตรงนี้ 2 นะครับ 1 2 เราจะมีการวัดระยะนะครับ ออกจากตัวบ้านมาระยะปลอดภัย 50 เซนออกจากผนังรั้วมา 50 เซนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันออกมา 50 เซนนะครับ แล้วก็ส่วนของ slope เนี่ยก็ดึงขึ้นมาอีก 50 เซนโดยประมาณ ระยะห่างระหว่างเสาเข็ม 2 ต้นนี้ก็จะไม่เกิน 4 เมตรนะครับในทางกลับกันฝั่งนี้คุณผู้ชม ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีระยะห่างของเสาเข็มเนี่ยไม่เกิน 4 เมตรเช่นเดียวกันตากล้องถอยไปไกลๆหน่อยจะได้เห็นมุมกว้างๆนะครับถอยไปอีกครับถอยไปอีกโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอีก 2 ต้นเหมือนกันนะครับ เป็น 2 ต้นคู่กันเลยนะครับ ก็ระยะห่างหัวท้ายเท่ากัน ระยะห่างออกจากผนังเท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ย4ต้นนะครับ มันก็จะตั้งฉากกันหมดนะครับ แล้วก็ต้องเชื่อมด้วยคานนะครับ คานเนี่ยจะเชื่อมระหว่างต้น ทุกๆ ต้นเลย 4 ต้น 4 มุมจะเชื่อมคานกันหมดเนาะ แล้วก็เราจะมีการทำ footing ครอบหัวเสาเข็มก่อนที่จะทำคานนะครับ ซึ่ง footing ที่ครอบหัวเสาเข็มเนี่ยเราก็ต้องทำการวัดระยะนะครับทำขนาดที่ได้มาตรฐาน ซึ่งขนาดที่เราใช้ก็จะเป็นใช้เหล็ก DB12 ขนาด 60 คูณ 60 เซนโดยประมาณนะครับ เมื่อคุณรู้สเปคของ footing เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะต้องดูเรื่องของการจบงานด้วยคุณผู้ชม เพราะว่า footing ของเราเนี่ยกว้าง 60 ยาว 60 ก็คือ 60 คูณ 60 แล้วก็มีความลึกอีกประมาณ 60 เซนนะครับ ดังนั้นเนี่ยความลึกขนาดนี้คุณผู้ชมจะต้องทำการปรับระดับพื้นใหม่ทั้งหมด แล้วก็หาระยะความสูงของพื้น ว่าจะจบที่ระดับพื้นเท่าไหร่นะครับ อย่างหน้างานนี้สมมุตินะ footing 60 เซนแล้วด้วยความลึกใช่ไหม แล้วก็เราก็จะเอาคานเนี่ยผ่านหัวเข็ม ซึ่งคานเนี่ยก็จะมีระยะความสูงอีก 30 เซนนะครับ ระยะของคานเราเนี่ยเป็นคานคอดินเนาะ เราเอาที่ 30 เซนความสูง แล้วก็กว้างอยู่ที่ 20 เซนโดยประมาณนะครับ ดังนั้นความกว้างเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ต่อระดับพื้น แต่จะมีผลเรื่องของความสูงนะครับ footing 60 คานอีก 30 เป็น 90 เซนแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ต้องมีการเทพื้นอีกประมาณ 10 เซน ก็จะเป็นประมาณ 1 เมตร ดังนั้นเนี่ยดินที่เราขุดลงไปนะครับเพื่อที่จะหาระดับพื้นตั้งแต่ footing เนี่ยจะขุดไปตั้งแต่พื้น จบระดับนี้ลงไปอีก 1 เมตร ก็คือท้ายของ footing เลย 1 เมตรนะครับแล้วก็ขึ้นมาอีก 60 เซนก็จะเป็นคาน ขึ้นมาอีก 30 เซนก็จะเป็นพื้น ขึ้นมาอีก 10 เซนก็เทพื้นจบนะครับพื้นตรงนี้เราเทจบหมดแล้ว เราเว้นนะครับจบงานกระเบื้องอีกระดับหนึ่งก็คือเว้นไว้อีกประมาณสัก 5-7 เซนโดยประมาณ เพื่อที่จะมาปูกระเบื้อง แล้วก็เอามาชนกับรางวีหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้คือรางวีของโครงการนี่คือรางวีนะเราเวลาเราปูกระเบื้องเนี่ยเราจะจบขอบรางวีตรงนี้ เราจะไม่ปูทับรางวีนะครับ ก็คือเสมอตัวบ้านไม่เลยออกไปด้านนอกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการทำที่ถูกต้องเนาะเมื่อพื้นเราทำเสร็จแล้วคุณผู้ชมข้อดีต่อมานั่นก็คือ เราจะได้งานหลังคานะครับ งานหลังคาไวนิลอันนี้เป็นไวนิลทองเรียบเนาะยืนอยู่บนพื้นที่เราลงเสาเข็มหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยโอกาสหลังคาที่จะทรุดตัวต้องบอกว่าแทบไม่มีเลย เพราะว่าพื้นตรงนี้เราลงด้วยไมโครไพล์แล้ว หลังคาก็ไม่ทรุด พื้นก็ไม่ทรุดเช่นเดียวกัน เมื่อพื้นไม่ทรุด หลังคาไม่ทรุด เวลาฝนตกน้ำก็ไม่รั่ว น้ำรั่วส่วนมากเกิดมาจากการทรุดตัวของโครงสร้างหลังคานะ ต้องบอกว่าในส่วนที่รั่วบ่อยๆ ก็คือ ในส่วนที่เราเอา flashing เนี่ยติดกับตัวบ้าน หรือส่วนที่ต่อกับตัวบ้านนะครับ ก็คืออยู่ฝั่งนี้ตากล้องมายืนตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตง่ายๆเลยว่า เวลาเราทำหลังคาเนี่ย จะมีฝั่งหนึ่งที่สอดเข้ามาในตัวบ้าน ซึ่งฝั่งที่สอดเข้ามาเนี่ยเราต้องเอา flashing เนี่ยใส่ เมื่อเอา flashing ใส่แล้วคุณผู้ชม ต้องบอกว่า flashing พวกนี้มันจะหลุดออกมาได้ ก็ต่อเมื่อพื้นเนี่ยทรุดตัว เพราะว่าเสาของหลังคาเนี่ยสี่เสาเนี่ยยืนอยู่บนพื้นนะครับ เมื่อพื้นทรุดตัวนะครับ flashing ก็โดนดึงออกมาหลุดออกจากตัวบ้าน flashing เมื่อหลุดออกจากตัวบ้านน้ำก็จะรั่วลงมา ดังนั้นปัญหาหนึ่งของน้ำรั่วที่หลังคาคือพื้นทรุดตัวนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เมื่อพื้นไม่ทรุดหลังคาไม่ทรุดทุกอย่างโอเคหมดนะครับ ตรงนี้ก็อยู่กันไปนานๆ ใช้งานไปนานๆเลยคุณผู้ชม และพื้นตรงนี้สามารถจบด้วยงานกระเบื้องได้อีกนะครับ แล้วก็สามารถ ต้องบอกว่าอนาคตไม่มีและต่างระดับกันหรือทรุดตัวไม่ทรุดตัวพื้นทุกหมดจะไม่ทรุดตัว แล้วก็ยืนอยู่บนหัวเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหางานในส่วนของระยะยาวนะครับ มองขึ้นไปด้านบนนิดนึงคุณผู้ชม อยากจะพูดให้จบภายในคลิปเดียวเลยนะก็คือ ด้านบนเนี่ยจะเป็นงานหลังคาไวนิลทองเรียบนะครับ ซึ่งจะเป็นแผ่นสีขาว แล้วก็ต้องบอกว่าโครงที่เราใช้แปที่เราใช้เป็นมาตรฐานของบริษัทเราเราทำไปแล้วหลายคลิปลองไปย้อนดูได้นะครับ แล้วก็รางน้ำก็เช่นเดียวกันก็เป็นสแตนเลสด้านบนเลยนะครับ ก็ใส่งานให้ดีจบงานให้เรียบร้อย อย่างงานหลังเนี่ยคุณผู้ชม เหลือแค่ปูกระเบื้องพื้นแล้วก็เก็บสีอีกนิดหน่อย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็การแก้งานแบบนี้เราไปแก้แล้วหลายหลัง ถ้าเป็นในส่วนของทาวน์โฮมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอย่างหมู่บ้านนี้เป็นของ The Connect เนาะก็เป็นของโครงการพฤกษาของ Golden Town ก็มีเคยไปแก้แล้ว หรือจะเป็นของพีโน่ก็เคยไปทำแล้ว นะครับและยังมีอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นโครงการทาวน์โฮมนะลองไปดูกันได้ ที่บอกมาไม่ใช่ว่าแบรนด์เขาไม่ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปของพื้น on ground ที่มันเกิดการทรุดตัว ดังนั้นไม่ต้องไปโทษแบรนด์หรือไปโทษ developer อะไรก็แล้วแต่เวลาคุณซื้อบ้านคุณอาจจะต้องรู้ก่อนนะว่า พื้นตรงนี้เนี่ยเมื่อไม่มีเข็มเนี่ยโครงการเขาก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีเข็ม คุณก็อย่าเพิ่งไปต่อเติมให้น้ำหนักมันเยอะนะครับหรือถ้าต่อเติมคุณก็ต้องต่อเติมให้รู้ว่าตรงไหนต่อเติมอะไรได้บ้าง แล้วต้องทำยังไงบ้าง ผมสรุปแบบนี้แล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโครงการเขาบอกว่าพื้นไม่มีเข็มโรงรถ คุณควรทำยังไง ผมแนะนำว่าในส่วนของการทำหลังคา คุณอาจจะลงเสาเข็มรับเสาหลังคา แบบนี้แค่2จุดพอคู่หน้า แบบนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนของโรงรถเมื่อโรงรถเนี่ยนะครับพื้นโรงจอดรถเนี่ยไม่มีเข็ม ถ้าผมแนะนำนะ เวลาปูกระเบื้องคุณก็ปูแยกจอยหน่อย แยกจอยหมายความว่าอ่ะโอเค ส่วนนี้ไม่มีเข็ม อ่ะคุณก็ปูไปเลย มันกระเบื้องพื้นเนี่ยมันไม่แตกหรอก เพราะว่าพอไม่มีเข็มทั้งหมดเนี่ยมันก็ลงพร้อมๆกันมันก็ไม่มีปัญหา เวลาคุณปูคุณก็อย่าปูค่อมนะครับ คือเดิมทีเนี่ย นะครับถ้าเวลาปูกระเบื้องแล้วถ้าคุณปูค่อมในส่วนของมีเข็มกับไม่มีเข็มเนี่ยกระเบื้องมันก็จะแตกกลางนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เสมอกัน ตรงนี้คุณก็แยกจอยหน่อย คุณก็ประหยัดละโรงรถคุณก็ไม่ต้องมานั่งทำใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อคุณใช้งานไปนานๆ ยังมีประเด็นตรงที่ว่าในส่วนของโรงรถเนี่ยดันทรุดเยอะมาก บางหลังผมไปเจอนะอ่ะอีกโครงการหนึ่งที่ผมไปแก้ รู้สึกว่าจะเป็นโครงการของ Q House ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจำชื่อโครงการไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะQ District หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าขอโทษจริงฮะเขาก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน อันนั้นน่ะอยู่แถวเทียนทะเลนะครับเทียนทะเลบางขุนเทียนเนี่ยอยู่ติดชายทะเลเนี่ยจะทรุดเยอะนะครับถ้าทรุดเยอะจนเกินไปเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทำพื้นใหม่แบบนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยคุณต้องเจออยู่แล้ว แนะนำให้คุณใช้ไปก่อนดูไปก่อนว่ามันทรุดเยอะทรุดน้อย ถ้าทรุดน้อยไม่ต้องทำก็ได้ แต่ถ้าอยู่ไปสัก10 ปี ลงแล้วลงอีกไม่หยุดลงสักทีทำแบบนี้จบแน่นอนนะครับอ่ะก็แนะนำว่าแบบนี้จะดีกว่านะครับโอเคอ่ะงานทั้งหมดก็ประมาณนี้ละกัน ใครอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ บ้านใครที่กำลังทรุดตัวอยู่คอมเมนต์มาได้เลย หรือบ้านใครที่เคยแก้ปัญหาแล้ว ลองคุยกันได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายจริง ๆ ก่อนจะจบคลิป พื้นระดับพื้นนี่สำคัญมากเลยนะ เมื่อพื้นโรงจอดรถคุณไม่ทรุดแล้วเนี่ยแต่อย่าลืมนะพื้นถนนหน้าบ้านคุณเนี่ยมีโอกาสทรุดตัวลงไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นผมอยากให้คุณเผื่อระดับ slope บ้านคุณด้วย อย่าทำสูงจนเกินไป ถ้าทำสูงจนเกินไปแล้ว พื้นถนนมันทรุดเยอะๆ คุณก็ไม่สามารถเอารถเนี่ยขึ้นไปจอดได้นะครับ คุณอาจจะต้องทำ slope ใหม่แก้ใหม่อะไรใหม่ ดังนั้นลงเสาเข็มแล้วไม่ต้องทำสูง ไม่ต้องเผื่อทรุดแล้ว มันไม่ทรุดแล้ว แต่พื้นข้างหน้ามันยังทรุดอยู่ ดังนั้นอย่าทำสูงจนเกินไป อันนี้ฝากเอาไว้ ระดับเท่าเดิมได้ยิ่งดีนะครับ ระดับที่เหมาะสมให้มันสวยงามดีที่สุดนะครับฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ